ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของชายชุดดำที่เดินดูลาดเลาอยู่รอบรถยนต์หรูคันหนึ่งก่อนจะแน่ใจว่าปลอดคนจึงเข้างัดที่บริเวณกระจกรถด้านหลังคนขับ ใช้เวลาก่อเหตุเพียง 30 วินาที คนร้ายได้ทรัพย์สินเป็นโน้ตบุ๊กมูลค่า 70,000 บาทก่อนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปกับเพื่อนร่วมแก๊ง เหตุเกิดที่ริมถนนภายในซอยพัฒนาการ 74 เวลา 24:40 น.ของคืนวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ผู้เสียหายเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นนักโจรกรรมที่มีความเชี่ยวชาญในการก่อเหตุและรู้จักลักษณะเฉพาะของรถยนต์แต่ละรุ่นดีเพราะจุดที่จอดรถแม้แต่อยู่ข้างทางแต่มีทั้งไฟส่องสว่างและกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ ขณะเดียวกันยังไม่พบลายนิ้วมือหรือร่องรอยใดๆของคนร้ายทิ้งไว้
เหมือนเอ๊ะทำไมเปิดกระจกเอาไว้ทำไมไม่ปิด ผมก็นึกว่าเขาเล่นมุกเดินไปดูปรากฏว่าอ้าวกระจกแตก โดนทุบ ก็ณตอนนั้นก็เลย งงว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกับมีคนกล้าทุบได้ไงให้เราก็จอดในที่ที่ สว่างมากๆแล้วก็มีกล้องวงจรปิด2ตัวอยู่ข้างหน้าได้เห็นตามในคลิปนะครับ แต่ก็ตอนนั้นก็เลยเรียก191แล้วก็เรียกประกันมาผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า หลายสิบคันนะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มแงะรถจนหยิบของไปเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีเท่านั้น
ประมาณ1ชั่วโมงถัดมาในคืนเดียวกันยังพบเหตุงัดกระจกรถของอาสากู้ภัยปอเต็กตึงภายในซอยพัฒนาการ 69 คนร้ายขโมยชุดปฐมพยาบาลพร้อมเสื้ออาสาและวิทยุสื่อสารไป จากคำให้การของผู้เห็นเหตุการณ์ระบุพฤติกรรมของคนร้ายใกล้เคียงกับเหตุการณ์แรกที่พบกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาก่อนลงมือที่จะงัดกระจกขโมยทรัพย์สิน
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นว่าเห็นวัยรุ่นขี่รถเข้าประมาณรถ2 คัน3 คันนะครับวัยรุ่นครับ พอมารู้อีกทีก็ตอนเช้าแล้วครับออกไปทำงานตอนเช้า อุปกรณ์แต่งรถแล้วก็กระเป๋ายาครับเสื้อกู้ภัย อุปกรณ์กู้ภัยครับ เอาไปหมดเลย
ทั้งหมดคือเป็นไม่น่าจะเอาไปเนาะบางอย่าง
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงครับที่เขาเอาอุปกรณ์ที่จริงๆแล้วมันควรจะช่วยชีวิตคนไปแต่ว่า
เขาก็น่าจะคิดอะพี่ว่าก็ไม่สมควรที่จะเอาไปครับก็อุปกรณ์ไปช่วยคนอย่างนี้ครับ
ก็ทำหลายที่
ขณะที่ผู้เสียหายรายแรกหวังจะได้โน้ตบุ๊กคืนเพราะภายในมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการทำงานพร้อมเตือนให้ประชาชนระมัดระวังในการวางของมีค่าภายในรถยนต์ที่จอดไว้ข้างทางเช่นเดียวกับกรณีของตัวเองที่ไม่สามารถรอดพ้นสายตาของคนร้ายได้แม้จะมีการติดตั้งฟิล์มหนาทึบก็ตาม
จริงๆฟิล์ม 80 เนี่ยต้องถือว่ามันดำมากอยู่แล้ว ก็ยังแต่เขาก็ส่องไฟเข้าไปมันก็ยังเห็นอยู่ดีกับ พื้นที่ที่จอดเนี่ยผมมองว่าพื้นที่จอดคงช่วยไม่ได้ถึงแม้เราจะมั่นใจว่ามันปลอดภัยแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังโดนอยู่ดี มีกล้องวงจรปิด2ตัว เห็นทั้งมุมหน้าและมุมหลัง ผมก็เลยมองว่ามันจะจอดตรงไหนเนี่ยถ้ายังคงมีของมีค่าอยู่หรือรถเรายังปลอดภัยไม่พอเนี่ย ผมเชื่อว่าก็มีโอกาสที่ของจะหายได้อยู่ดี
สำหรับความคืบหน้าคดีทีมข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอกธงชัยวิไลพรหมผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศระบุว่าได้ออกหมายจับจากภาพของคนร้ายที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วพร้อมส่งชุดสืบสวนติดตามแกะรอยคนร้ายมาดำเนินคดีขณะเดียวกันได้ประชาสัมพันธ์ประชาชนให้ระวังอันตรายจากการจอดรถยนต์ข้างทางซึ่งอาจตกเป็นเป้าหมายของคนร้ายโดยเฉพาะรถยนต์ที่ทิ้งทรัพย์สินไว้ในรถ สุพนัทรัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน